ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณบ้างมาเช็คพลังงานกันนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าดีเราจะได้มีกำลังใจนะคะ เดี๋ยวถ้าเป็นไพ่ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ เราก็จะได้ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ มาดูกันนะคะ นี่ก็คือพลังงานของมี่ด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่าใครที่ได้เข้ามามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ มาดูกันค่ะ โอ้โห ไพ่ใบใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ พลังงานของไพ่จะสื่อสารในเรื่องของ The Empress นะคะ The Empress เนี่ยไพ่จักรพรรดินีนะคะไพ่ของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ มีเขาเรียกอะไรมีเหลือกินเหลือใช้อันนี้ขอปิดหน่อยนะคะ <laughs> นะคะ เป็นไพ่ที่บอกเลยว่าเป็นไพ่นางพญานะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขนะคะ การได้รับในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ พลังงานของคนที่มีวาสนาดีนะคะ มีอำนาจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้คนได้นะคะ พลังงานใบนี้ถ้าผู้ชายเข้ามา แปลว่ามีนารีอุปถัมภ์นะคะ หรือมีผู้หญิงคอยสนับสนุนเกื้อหนุนเกื้อกูลนะคะ บอกเลยว่าเป็นไพ่พลังงานที่ดีมากค่ะ พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา พลังงานของความสำเร็จ ความมั่งคั่งขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะนะคะ พลังงานนี้นะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ การเดินทางของคุณในครั้งนี้นะคะ จะนำพาความโชคดีมาให้คุณนะคะ Chariot ขึ้นมานะคะ นั่นแปลว่าคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ สิ่งที่คุณกำลังพยายามความตั้งใจของคุณนะคะกำลังจะส่งผลนะคะกำลังจะสำเร็จขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจทำต่อไปอย่าเพิ่งท้อนะคะนะคุณจะได้ข่าวดีจากการเดินทาง หรือการเดินทางครั้งนี้นะคะ จะนำความโชคดีมาให้คุณนะคะ จะนำข่าวดีนะคะ จะนำความสำเร็จกลับมาให้คุณค่ะ ขอแค่คุณอย่าท้อนะ พลังงานใบนี้ขึ้นมานะคะ การเดินทางนะคะ มีเรื่องราวดีๆ รอคุณอยู่ค่ะนะคะ หลังจากนี้นะคะบอกเลยว่า ใครที่กำลังกังวลนะคะ ใครที่กำลังคิดเยอะคิดมากนะคะ ขอให้คุณแค่วางใจว่าสิ่งที่คุณกำลังพยายามทำอย่างที่บอกว่า Chariot นะคะ ความสำเร็จกำลังจะมา ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ มี่บอกว่าพลังงานของคุณช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก มีความกังวลหลาย ๆ เรื่องนะคะ ขอให้คุณวางใจนะคะ แล้วก็อวยพรตัวเองนะคะอย่าดึงดูดพลังงานที่ยังไม่ใช่เข้ามานะคะ ถ้าจะคิดขอให้คิดดีนะคะ ขอให้คิดดีคิดบวกนะ แต่คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ค่อนข้างที่จะ มีพลังงานที่ค่อนข้างที่จะไปในแดนที่แดนลบมากกว่านี้ใช่หรือไม่นะคะ อย่าเพิ่งคิดไปก่อน ถ้าคิดก็คิดดีเลยค่ะ ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามานะคะ หลังจากนี้ค่ะ คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องของงาน ใครที่รองานอยู่นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้ข่าวดีนะคะ เรื่องงานนะ อาจจะได้งานใหม่ อาจจะได้เปลี่ยนงาน อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ พลังงานของการเดินทางจะนำความโชคดีมาให้คุณ คนที่มาเจอคลิปนี้มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ มีเกณฑ์การเดินทาง มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี หรือปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่กำลังจะได้รับการแก้ไข นะคะกำลังจะผ่านไปได้นะคะรออีกสักนิดนึงนะคะ ไม่เกิน 30 วันนะ คุณจะได้ข่าวดีในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานแบบดีมากๆเลยค่ะ โอ้โห บอกเลย ชิลๆสบายๆ เดี๋ยวได้รับข่าวดีนะคะ วางใจนะคะ เชื่อมั่นเชื่อนะคะ ต้องมีเป็นความเชื่อเท่านั้น ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณจะโชคดีมันไม่มีทางเกิดขึ้น พลังงานจะดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ ถ้าวันนี้อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณคิดลบคิดเยอะคิดมากคิดกังวล มันก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณคิดน่ะเข้ามานะเพราะฉะนั้นอย่างที่มี่บอกถ้าคิดขอให้คิดดี ขอให้คิดบวก ขอให้คิดไปในสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราปรารถนานะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังรอเรื่องอะไรอยู่ ขอให้สำเร็จ ขอให้สมหวัง ขอให้มาแบบฉับพลันทันใจ ใครคิดเรื่องเงินนะคะ ขอให้ได้เงิน ใครคิดเรื่องงาน ขอให้ได้งาน ใครกำลังคิดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความรักขอให้ราบรื่น ขอให้คล่องตัวทุกประการนะคะ